สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ History Channel เป็น Channel ที่ผมจะนำเอาเหล่าประวัติตัวละครมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ และสำหรับตัวละครที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้ หากใครยังไม่ได้ฟัง part แรก สามารถรับชมได้ทางลิงก์ด้านบนนี้ได้เลยครับ ตัวละครที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้ ทศกัณฐ์ กล่าวถึง ครั้งที่ทศกัณฐ์ลักพาตัวนางสีดามาจากพระราม และได้พานางไปไว้ที่อุทยาน ฝ่ายพระรามก็จัดทัพเตรียมมาชิงตัวนางคืน โดยให้หนุมาน องคตและชมพูพาน มาส่งข่าวแก่นางสีดาก่อน หนุมานนั้นเมื่อแจ้งข่าวแล้ว ก็อยากจะรู้ว่าเหล่ายักษ์มีกำลังและฤทธาอำนาจเพียงใด ในวันหน้ายกทัพมาด้วยพระราม จะได้เตรียมรับมือได้ หนุมานจึงปีนป่ายไปทั่วอุทยาน ฆ่ายักษ์ไปหลายตน เรื่องจึงขึ้นมาถึงทศกัณฐ์ ทศกัณฐ์โกรธมากที่มีวานรเข้ามาสังหารบริวารของตน ถือเป็นการหมิ่นเกียรติเป็นอย่างมาก รีบตามอินทรชิตไปจับตัวหนุมาน อินทรชิตสามารถจับหนุมานได้ ก็มัดด้วยพวนเหล็กแล้วนำมาถวายทศกัณฐ์ ทศกัณฐ์ให้นำหนุมานไปฆ่า แต่กลับฆ่าอย่างไรก็ไม่ตาย ทศกัณฐ์พยายามหาวิธีต่างๆมาฆ่าหนุมาน แต่ก็ไม่เป็นผล หนุมานจึงออกอุบายว่าต้องฆ่าตนโดยเอาสำลีชุบน้ำมันแล้วจุดไฟเผา ทศกัณฐ์หลงกล ให้เสนาทหารทำตามที่หนุมานกล่าว จากนั้นหนุมานก็วิ่งไปทั่วกรุงลงกา หวังจะเผากรุงลงกาให้สิ้น แล้วหนีกลับไปหาพระราม ทศกัณฐ์เห็นไฟลุกท่วมกรุงลงกา ก็ตกพระทัยมาก รีบวิ่งไปหามเหสีทั้งสอง คือนางมณโฑและนางกาลอัคคี แล้วรีบอุ้มเหาะหนีออกจากลงกาไปยังยอดเขาสัตนา แล้วพานางสนมทั้งหมด ขึ้นบุษบกแก้วแล้วตามไป ทศกัณฐ์ยืนมองกรุงลงกามอดไหม้ พลางสั่งให้เสนาทหารไปเชิญเหล่าเทวดาลงมานิมิตเมืองขึ้นมาใหม่ เหล่าเทวดาไม่อาจปฏิเสธได้ ด้วยกลัวอำนาจของทศกัณฐ์ พระพิรุณหอบฝนห่าใหญ่ลงมาดับเพลิง พระพายพัดเอาเถ้าธุลีลงยังท้องบาดาล พระวิษณุกรรม เนรมิตปราสาทขึ้นยังงดงาม เสร็จแล้วต่างก็พากันกลับไปยังสวรรค์ ทศกัณฐ์จึงพามเหสีและนางสนมทั้งหมด กลับเข้าชมความงดงามของกรุงลงกา แล้วมีพระบัญชาให้จัดงานเฉลิมฉลองปราสาทใหม่เป็นเวลา7 วัน 7 คืน จากนั้น ทศกัณฐ์ก็ครองกรุงลงกาอย่างมีความสุข จนกระทั่งคืนหนึ่ง ขณะบรรทมอยู่กับนางมณโฑ ก็ฝันว่ามีพญาแร้งขนสีขาวบินมาจากทางทิศตะวันออก ร่อนมาที่หน้าพระลานวังของทศกัณฐ์ ตีกันกับแร้งดำ ที่มาจากทางทิศตะวันตก แร้งดำป่าชัย กายร่างเป็นยักษ์ มีกะลาน้ำมันยาง มีไส้กะลาวางเหนือมือทศกัณฐ์ มีหญิงนางหนึ่ง วิ่งมาจุดไฟที่ไส้กะลา ไฟนั้นไหม้ติดมือแล้วลามไปทั่วร่างทศกัณฐ์ เมื่อตื่นขึ้น ทศกัณฐ์จึงเรียกพิเภกมาทำนาย พิเภกทำนายฝันว่า กะลาคือนางสัมมนขา ไส้กะลาคือทศกัณฐ์ น้ำมันยางคือพญาติวงศ์ทั้งหลาย เพลิงคือนางสีดา หญิงที่วิ่งมาจุดไฟคือนางสัมมนขา แร้งเผือกคือพระราม แร้งดำคือทศกัณฐ์ ฝันนี้เป็นลางร้าย กรุงลงกาจะลุกเป็นไฟ เผ่าพงยักษ์จะต้องเกิดการสูญเสีย ทศกัณฐ์ได้ฟังก็เป็นทุกข์ยิ่ง ให้พิเภกหาวิธีแก้ไข แต่พิเภกทูลว่า มีทางเดียวเท่านั้น คือต้องตั้งมั่นในศีลธรรมอันดี และคืนนางสีดาให้แก่พระราม ทศกัณฐ์โกรธพิเภกมาก ลุกตวาดใส่พิเภก คิดว่าพิเภกนั้นไม่กตัญญูต่อตนซึ่งเป็นพี่ หมิ่นเกียรติและฤทธาอำนาจของตน เสียดายที่ตนเลี้ยงมารักดังแก้วตาดวงใจ แต่กลับพูดเข้าข้างอีกฝ่าย และยังให้คืนนางสีดา จึงประกาศตัดพี่ตัดน้อง ทศกัณฐ์คว้าพระขรรค์กระโจนเข้าหาพิเภก พิเภกวิ่งหลบไปหาอินทรชิตและกุมภกัน ทศกัณฐ์จึงหยุดไล่ฆ่าพิเภก ออกคำสั่งขับไล่พิเภกให้ออกจากเมือง ให้เมียคือนางตีชาดาไปเป็นทาสรับใช้นางสีดา ยึดสมบัติทั้งหมด แล้วให้พิเภกออกจากเมืองทันที ต่อมา พิเภกได้ไปสวามิภักดิ์และเป็นที่ปรึกษาด้านการศึกให้แก่พระราม ซึ่งตั้งทัพอยู่ที่เขาคันธมาศ พระรามให้เหล่าวานรประลองฝีมือ เพื่อให้พิเภกดูว่า ตนจะสามารถสู้ศึกกับเหล่ายักษ์ที่กรุงลงกาได้หรือไม่ เสียงการประลองนั้นดังก้องไปทั่วทุกทิศจนถึงกรุงลงกา ทศกัณฐ์ได้ยินเสียง จึงสั่งให้สุกรสารไปดูเสนาทหาร แปลงกายเป็นเหยี่ยวบินไป ตามเสียงจนพบกับกองทัพของพระราม และถูกหินที่เหล่าวานรใช้ประลองฝีมือกัน ปาเข้าถูกปีกจนร่างเหยี่ยวหล่นลงกับพื้น จึงแปลงกายเป็นวานร เพื่อเข้าไปปนกับวานรในกองทัพ แต่พระรามจับได้ก็ให้เฆี่ยนตี แล้วสักตีนกาลงที่หน้าผาก ก่อนปล่อยกลับไปหาทศกัณฐ์ ทศกัณฐ์ทราบเรื่องจากสุกรสาร ถึงพละกำลังของอีกฝั่ง และทราบว่าพิเภกได้ไปสวามิภักดิ์ต่อพระราม ก็โกรธพิเภกมาก และคิดว่าพิเภกจะต้องเป็นคนบอกพระรามเป็นแน่ ว่ามียักษ์ปนมากับฝูงวานร ทำให้พระรามจับสุกรสารได้ ทศกัณฐ์จึงคิดแผนที่จะทำให้พระรามไม่ไว้ใจพิเภก โดยแปลงกายเป็นฤาษีแล้วเข้าไปหาพระราม สะกดพิเภกไม่ให้สามารถพูดได้ เพราะพิเภกต้องรู้แน่ว่าเป็นตน เข้าไปถึงก็อำนวยอวยชัยแก่พระราม และตักเตือนพระรามว่า การยกทัพไปรบเพื่อชิงนางสีดากลับมานั้น เห็นจะไม่ควร นางอยู่ในกรุงลงกากับทศกัณฐ์ คงตกเป็นของทศกัณฐ์ไปแล้ว อย่าได้พานางกลับมาให้เป็นมลทินแก่พระองค์เลย ขอให้กลับไปยังบ้านเมืองตนเองเสียเถิด ฝ่ายพระรามนั้นไม่เชื่อฤาษีแม้สักนิด ทศกัณฐ์ในร่างฤาษีเห็นไม่สำเร็จ จึงแสร้งมองไปทางพิเภกที่ถูกสะกดอยู่ว่า ยักษ์ผู้นี้ไม่ควรมาร่วมอยู่ในทัพกับเราวานร เกรงว่าจะเป็นไส้ศึกได้ ควรที่จะขับไล่ไปเสีย พระรามก็ไม่เชื่อเช่นกัน ทศกัณฐ์เห็นดังนั้น จึงรีบลากลับ เมื่อถึงกรุงลงกา ก็ผุดลุกผุดนั่ง ร้อนใจด้วยเหล่าวานร พละกำลังเหลือล้น และยังมีพิเภก ซึ่งรู้กลอุบายทุกอย่าง คงจะบอกพระรามหมดเป็นแน่ ทศกัณฐ์ร้อนใจอย่างมาก ก่อนจะคิดได้ว่าการศึกนี้เหตุเพราะนางสีดา จึงมีพระบัญชาให้นางเบญจกายผู้เป็นหลาน แปลงกายเป็นนางสีดา แสร้งตายแล้วลอยไปยังสระน้ำที่พระรามลงอาบน้ำทุกวัน หากเมื่อพระรามเห็นว่านางสีดาตายแล้ว จะได้ยกทัพกลับ นางเบญจกายจำต้องรับพระบัญชาไป หนุมานนั้นจับกลอุบายได้ จึงทูลแก่พระราม นางเบญจกายถูกลงโทษ ก่อนถูกส่งไปยังกรุงลงกา ทศกัณฐ์เมื่อทราบเรื่องก็โกรธแค้นที่ไม่สามารถหลอกพระรามได้ ต่อมาหน่วยสังเกตการมารายงานทศกัณฐ์ว่า ฝั่งพระรามกำลังถมทะเลเพื่อข้ามมายังฝั่งเมืองลงกา ทศกัณฐ์จึงเรียกนางสุพรรณมัจฉา ซึ่งเป็นบุตรสาวของตนขึ้นมา แล้วมีพระบัญชาให้ไปลอบขนหินที่ถมทะเลไปทิ้ง แต่ถูกหนุมานจับได้ และได้นางสุพรรณมัจฉาเป็นเมีย หนุมานจึงขอให้นางสุพรรณมัจฉา ให้เหล่าปลาขนหินมาไว้เป็นถนนดังเดิม ทำให้ฝั่งพระรามสร้างถนนข้ามไปยังฝั่งเมืองลงกาได้ ทศกัณฐ์รู้ว่าพระรามข้ามมายังฝั่งเมืองลงกาได้ ก็นึกไปว่าศึกครานี้ตนได้คิดจะล้มเลิกไปหลายครั้งหลายคราแล้ว แต่ก็ไม่สำเร็จ คงต้องทำศึกเป็นแน่แท้ นึกแล้วก็มีบัญชาแก่ภานุราช ให้ไปยังป่าที่พระรามจะต้องเดินทัพมาถึง เนรมิตไม้และผลไม้ให้เกลื่อนกลาด ทั้งท่าน้ำและผืนดินก็ให้น่าอยู่ แล้วดำดินลงไปอยู่ข้างล่าง อย่าให้พวกพระรามล่วงรู้ พอข้าศึกยกพลมา บนที่เนรมิตไว้ ก็ให้คว่ำแผ่นดิน อย่าให้เหลือข้าศึกเพียงสักคน หากทำสำเร็จจะแบ่งเมืองให้เป็นรางวัล ภานุราชก็รับพระบัญชาเหาะไปกระทำตามแผน แต่ก็ไม่สำเร็จเพราะพิเภก ภานุราชจึงถูกหนุมานฆ่าตาย จากนั้นพระรามได้ยกทัพมาหวังจะตั้งทัพที่เขามรกต แต่เห็นไพร่พลทหารยักษ์มากมายจนนับมิได้เฝ้าอยู่ที่เขามรกต จึงบัญชาให้ทหารวานรไปรบเอาชัยเพื่อชิงเขามรกตมา หนุมานฆ่าตัดเศียรของกุมภาสูรผู้เป็นหัวหน้าได้ ก็กลับมาหาพระราม พระรามจึงยกทัพเข้าครองเขามรกตได้ สารทูต เห็นภานุราชและกุมภาสูรตาย ก็เกรงกลัวยิ่งนัก รีบเข้ามาทูลทศกัณฐ์ในกรุงลงกา ทศกัณฐ์ทราบเรื่อง ยิ่งแค้นเคืองพิเภก เพราะตระหนักดีว่า พิเภกต้องเป็นผู้คิดอุบายให้ยกทัพมาตั้งที่เขามรกตเป็นแน่ จึงให้เตรียมจัดกำลังทัพรักษากำแพงเมือง ให้ทหารตรวจตารอบเมืองอย่างเข้มงวด และให้ตีฆ้องร้องเตือนอยู่เรื่อยๆยามมีภัยมา ฝ่ายพระราม ให้องคตลูกของนางมณโฑและพญาพาลี ถือสารมาถึงทศกัณฐ์ขอให้คืนนางสีดา เพื่อมิให้เกิดศึกสงคราม ทศกัณฐ์นั้นนิ่งคิด หากจะให้มันเข้ามาหาตัว คงเป็นที่ขัดเคืองใจ และเป็นความอัปยศแก่ตนเอง จะไม่ต้อนรับก็ไม่ได้ จึงมีพระบัญชาให้นางมณโฑ จัดเครื่องเสวย ให้นางสนมนำออกไปรับองคตที่นอกเมือง องคตไม่พอใจที่ไม่ได้เข้าเมือง จึงพังประตูกำแพงเมือง เข้าไปยังท้องพระโรง พบทศกัณฐ์กับเหล่าเสนาทหารยักษ์ ก็ไม่ได้เกรงกลัว ไม่บังคมทศกัณฐ์ และยังนั่งเสมอทศกัณฐ์แล้วขอเจรจาตามพระบัญชาของพระราม ทศกัณฐ์นั้นเห็นองคตห้าวหาญไม่เกรงตนก็กล่าวว่า เอ็งคิดว่าตัวเองนั้นเป็นใคร เหตุใดจึงอวดดีนัก เอ็งเป็นชาติวานร วันนี้เป็นทูต มาขอเจรจาแต่กลับทำหยาบช้า ไม่บังคม ตัวกูนั้นเป็นกษัตริย์ ชื่อเสียงเลื่องลือ มนุษย์ครุฑนาคหรือแม้แต่เหล่าเทวดายังต้องบังคมกู องคตมิได้เกรงกลัวทศกัณฐ์ก็ไม่ยอมบังคม ซ้ำยังกล่าวสารของพระรามขอให้คืนนางสีดา ทศกัณฐ์โกรธมาก จึงว่าเขาฆ่าพ่อมึงจนตายแต่กลับไปรับใช้เขา องคตจึงกล่าวว่า อันพ่อข้านั้นตายเพราะผิดคำสัตย์ ส่วนตัวเองนั้นไม่เจียมตัว คราวก่อนก็ขอพระอุมามาจากพระอิศวร คราวนี้เองก็มาลักนางสีดาจากพระราม ทำแต่สิ่งชั่วช้า ทศกัณฐ์จึงกล่าวว่า ตัวกูนั้นไม่ได้ลักใครมา นางสีดานั้นกูไปเที่ยวเล่นในป่าและพบเจอ นางร้องไห้ขอตามมา กูจึงพานางมา กูจะไม่ส่งคืนผู้ใดทั้งนั้น พวกมึงไม่มีทางสู้กำลังของยักษ์ได้ องคตได้ยินดังนั้นจึงโกรธ แล้วกล่าวประจานทศกัณฐ์ว่า แต่เด็กพ่อเคยจับยักษ์ตนหนึ่งได้ มี10หน้า10หัว ข้าจำได้ว่าเป็นเอง ข้ายังได้ลากเล่น ให้กินข้าวเดนจากนางกำนัน เองถึงรอดมาได้ อย่ามาอวดดีนัก ทศกัณฐ์ทั้งโกรธทั้งอับอายอย่างยิ่ง สั่งให้ทหารยักษ์ฆ่าองคต แต่ไม่สำเร็จ จึงประกาศทำศึกกับพระราม องคตจึงกลับไปแจ้งแก่พระรามในทันที ทศกัณฐ์นั้นมิได้กลัวการศึกแม้แต่น้อย พามเหสีทั้งสองขึ้นมาชมกองทัพของพระราม นางมนโทนั้นหวั่นใจมาก ขอให้ทศกัณฐ์คิดใหม่อีกครั้ง แต่ทศกัณฐ์ปลอบนางกลับว่า ตนนั้นก็มีพลังและฤทธาอำนาจไม่ต่างกัน ว่าแล้วก็นำฉัตรแก้วโมลีไปปักบังดวงอาทิตย์ ไม่ให้ข้าศึกเห็นกรุงลงกา แต่สุขีพตามมาหักฉัตรได้ และใช้เท้าฉวยเอามงกุฎของทศกัณฐ์ไปให้พระราม ทศกัณฐ์นั้นไม่ทันระวังได้เต็มที่ เพราะต้องปกป้องมเหสีทั้งสองอยู่ ทั้งโกรธแค้น ทั้งอับอายที่ทำอะไรสุขีพไม่ได้ กลับเข้ามายังกรุงลงกา ก็นั่งนึกคิดว่าศึกครั้งนี้เห็นที่จะหนักหนา ด้วยกำลังและฤทธาของอีกฝั่งนั้นมีมาก ตนเองยังพลาดมาถึง3 ครา นึกแล้วก็หนักใจยิ่งนัก ผุดลุกผุดนั่งนอนไม่หลับจนรุ่งสาง ก็คิดได้ว่าหากฆ่านายมันที่เป็นมนุษย์ทั้งสองคน เหล่าบรรดาทหารของอีกฝ่าย ก็คงต้องยกทัพกลับเป็นแน่ และจะหายักษ์ตนใดที่ทำการนี้ได้ ก็เห็นจะมีแต่ไมยราบ ผู้เป็นหลานที่สามารถสะกดกองทัพ และลอบฆ่าพระรามกับพระลักษณ์ได้ จึงให้นนยวิกและวายุเวก ผู้มีศักดิ์เป็นหลานของไมยราบมาทูลเชิญให้ไปสังหารพระรามและพระลักษณ์ และแจ้งว่า มนุษย์ทั้งสองนั้นได้ฆ่ายายคือนางกากนาสูร ลุงคือสวาหุ บิดาคือมารีต และฆ่าเผ่าพงยักษ์ได้แก่ พญาขอน พญาทูต รวมถึงท้าวตีเสียน และบัดนี้ยกทัพมาประชิดกรุงลงกาจะทำศึกกับทศกัณฐ์ ไมยราบแค้นใจมาก ที่มีมนุษย์กล้าอวดดีถึงเพียงนี้ อาสาออกไปช่วยทศกัณฐ์ ไมยราบเป่าพระเวทจนหลับทั้งกองทัพ แล้วลักพาตัวพระรามไปไว้ใต้บาดาลเพื่อเตรียมฆ่า แต่หนุมานมาช่วยพระรามได้และฆ่าไมยราบตาย ตีพัดและเมฆนาฏ เห็นไมยราพสิ้นชีวิต ก็รีบขึ้นไปยังกรุงลงกา แจ้งความให้ทศกัณฐ์ทรงทราบ ทศกัณฐ์นั้นเศร้าสุดใจ ร้องไห้คร่ำครวญถึงหลานรัก เสียแรงที่มีฤทธิ์ ทั้งฉลาดหลักแหลม แต่กลับมาพ่ายแพ้พวกวานร ก็คงเพราะไอ้พิเภกมันบอกกลแก่ไอ้พวกเดียรัจฉาน มันถึงได้ลงไปฆ่าหลานกูถึงบาดาลได้ กูจะยกทัพใหญ่ออกไปฆ่าพวกมัน ผู้นำทัพครานี้ เห็นควรจะเป็นกุมภกันน้องผู้ร่วมชีวิตตนผู้เก่งกาจยิ่ง จึงให้เสนาทหารไปเชิญกุมภกันมา กุมภกันนั้น ไม่เห็นด้วยที่จะทำศึก และจะให้คืนนางสีดา ทศกัณฐ์โกรธมากที่กุมภกันไม่เข้าข้างตนและด่าว่ากุมภกัน เสียดายที่เกิดมาร่วมท้อง ยามภัยมาเพียงนี้กลับไม่คิดจะช่วย เกรงกลัวศัตรูหาว่ากูนั้นชั่ว หากไม่มีผู้ใดช่วย ก็จะขอทำศึกจนตายแต่เพียงผู้เดียว กุมภกันจึงยอมออกไปทำศึก แต่ก็ต้องตายด้วยศรพรหมศาสตร์ของพระราม สารทูตเมื่อเห็นว่ากุมภกันนั้นสิ้นแล้ว ก็รีบกลับไปแจ้งเหตุแก่ทศกัณฐ์ ทศกัณฐ์ได้ยินก็ตกใจเหมือนดังพญามัจจุราชมาบั่นเสียน สะอื้นไห้น้ำตาไหลนองหน้า อนิจจาน้องรักของพี่ ไม่นึกเลยว่าจะสิ้นชีวิต เก่งกาจปราบได้แม้แต่สวรรค์ชั้นฟ้า แต่กลับโดนมนุษย์ฆ่า ต่อไปคงไม่ได้เจอหน้ากันแล้ว แล้วจะมีผู้ใดช่วยพี่รักษาบ้านเมือง จะมีใครคอยเป็นเพื่อนให้คำปรึกษา จะหาผู้ใดร่วมทุกข์ร่วมสุขเช่นเจ้าคงไม่มีอีกแล้ว ทศกัณฐ์ร่ำไห้ดังว่าจะสิ้นใจ พอคลายความเศร้าโศกลงก็นึกแค้นศัตรูยิ่ง เรียกหาให้อินทรชิตโอรสมาเฝ้า แล้วเล่าให้อินทรชิตฟังว่า บัดนี้กุมภกันผู้เป็นอาได้สิ้นชีวิตแล้ว เพราะศัตรูที่ยกทัพมาประชิดเมือง พ่อนั้นไม่เห็นใครแล้ว ที่จะมาแก้แค้นให้นอกจากตัวลูก อินทรชิตได้ยินก็โกรธพวกมนุษย์เหลือคณา อาสาออกไปทำศึกฆ่าศัตรูให้สิ้นชีพ อินทรชิตทำศึกกับพระลักษณ์อยู่นาน จนวันหนึ่งตนบาดเจ็บหนัก ก็หนีกลับมากรุงลงกาเพื่อร่ำลาบิดามารดา นางมณโฑขอให้ทศกัณฐ์คืนนางสีดา อินทรชิตจะได้ไม่ต้องออกไปทำศึกอีก แต่ทศกัณฐ์ไม่ยอม โกรธนางมณโฑ คิดว่านางมณโฑนั้นมีจิตคิดอิจฉาริษยานางสีดา อินทรชิตออกไปรบอีกครั้ง และในที่สุดก็ถูกพระลักษณ์ฆ่าตาย พลทหารยักษ์รีบเข้ามาแจ้งข่าวยังกรุงลงกา ทศกัณฐ์ทราบเรื่องก็ตกใจยิ่งนัก เสียใจเป็นอย่างมาก พร่ำพรรณนาว่าเสียน้องรักแล้ว ยังจะต้องเสียลูกรักไปอีก รับสั่งให้ทหารรีบจัดขบวนรถส่งเพื่อไปรับศพลูก เมื่อมาถึง เห็นร่างลูกนอนอย่างอนาถ ก็รีบวิ่งลงมายกร่างลูกขึ้นตัก ร่ำไห้ไม่นึกเลยว่าลูกจะตายเพราะมนุษย์ ปราบได้แม้แต่พระอินทร์ที่อยู่สวรรค์ชั้นฟ้า แต่เหตุใดจึงพ่ายแพ้แก่มนุษย์ ทศกัณฐ์ร่ำไห้อยู่นานจึงคลายความเศร้าโศก อุ้มร่างโอรสกลับไปยังกรุงลงกา เมื่อมาถึง นางมณโฑเห็นโอรส ก็วิ่งเข้ามาร่ำไห้ดังว่าจะสิ้นชีวิต แล้วรำพันว่า เพราะความหลงไหลในนางสีดาของทศกัณฐ์ ลูกจึงต้องมาสิ้นชีวิตเช่นนี้ ทศกัณฐ์ได้ฟังก็รู้สึกเหมือนมีมีดมาแทงที่ใจ คว้าพระขรรค์จะไปไล่ฆ่านางสีดา แต่เปาวนาสูรห้ามไว้ และกล่าวถึงความงดงามของนางสีดา ทศกัณฐ์จึงกลับมาหลงไหลนางสีดาตามเดิม จากนั้นก็นำร่างโอรสไปเผา แล้วสั่งจัดเตรียมทัพจะไปทำศึกด้วยพระองค์เอง รุ่งขึ้น ทศกัณฐ์ออกรบ และโดนศรของพระรามเต็มกาย เจ็บปวดดังจะสิ้นชีวิต แต่ก็ไม่ได้กลัวความตาย ยังคงฝืนกายทำศึกต่อ แต่ยังไม่ทันรู้ผลแพ้ชนะ พบค่ำจึงเลิกทัพกันไปก่อน ทศกัณฐ์กลับมาก็นึกคิดไปว่า จะหาผู้ใดมาช่วยทำศึกได้ นั่งคิดจนรุ่งสาง ก็นึกถึงมูลพำสหายรัก จึงให้ราชสารเขียนสาร ให้กาลสูรนำไปให้มูลพำ มูลพำและสหัสเดชะผู้ซึ่งเป็นพี่ ขอมาช่วยรบ จึงยกทัพมาพบทศกัณฐ์ที่กรุงลงกา ทศกัณฐ์ดีใจมากที่เห็นสหายรัก ออกมาสวมกอดต้อนรับด้วยความปิติยินดีอย่างยิ่ง เมื่อทราบว่าสหัสเดชะพี่ชายของสหาย รออยู่ด้านนอกเมืองก็ออกมาต้อนรับ และเห็นรถทรงใหญ่กว่าประตูเมือง ก็บัญชาให้เหล่าทหาร รื้อประตูกำแพงเมืองออกทางทิศใต้ แล้วปรับพื้นให้ราบเรียบก่อนเชิญสหัสเดชะเข้าเมือง มูลพำและสหัสเดชะ อาสาออกไปปราบศัตรูให้ แต่สุดท้ายก็ตายในศึก เมื่อทศกัณฐ์ทราบก็ตกใจอย่างมาก นั่งนิ่งไม่มีวาจาใดออกมา น้ำตานองไหลอาบแก้ม คิดถึงเหล่าสุริยวงศ์และสหายที่สิ้นชีพก็แสนทุกข์ทวี นอนร่ำไห้คร่ำครวญถึงความสูญเสียที่ผ่านมา ยังไม่มีที่สิ้นสุด